สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ลำเพลิน Official นะครับ อ่านี้เวลากี่โมงแล้ว เที่ยงเหรอ อ่า สองเที่ยงครับพี่น้องแม่ แดดเปรี้ยงเปรี้ยงเลยครับ เวทีเขาก็เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ฟอหน้ากำลังติดตั้งนะครับ แอล อี ดี เราลงไปแล้วครับหนึ่งคันรถนะครับ เรียบร้อยไปแล้วหนึ่งคันรถ โอ้พี่น้องสนามมันนี่กว้างขวางขนาดเลยครับ พื้นที่ประมาณสองร้อยเอเคอร์นะครับ กว้างขวางมากเลยครับเป็นสนามหญ้านะครับเป็นเดินหญ้านะครับ ฝั่งนี้ก็อยู่ประมาณนี้ครับพี่น้อง ฝั่งนี้ประมาณสามร้อยก็ไรครับ รวมๆแล้วนี่โอ้พื้นที่นี่พันกว่าไร่ครับพี่น้อง ยอดแล้วครับสนามกว้างขวางขนาดครับ อ้าว ฝรั่งก็มีด้วยครับพี่น้องเนี่ย สาวหน่อยครับพี่น้องฝรั่งฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล where you go สนามกว้างๆที่ที่โล่งๆอย่างนี้ระวังอย่างเดียวครับอันตรายนะครับอันตรายระวังอย่างเดียวครับลมครับพี่น้อง ลมมานี่ ถ้ามาด้านหลังก็ดีไปนะครับ เรารัดตึงหนาแน่นแต่ว่ามาด้านหน้าอีกที่พี่น้อง เออ มาด้านหน้านี่ ด้านหลังนี่แข็งแรงกว่าด้านหน้าครับพี่น้อง อารมณ์มาปะทะด้านหลัง อู้ยพี่น้องถนนใหญ่ครับ เดินเข้ามาจากถนนใหญ่นี่พื้นที่นี่เกือบเกือบโลครับเดินเข้ามาครับ น่าคุณกดติดตามหรือยัง
ยังครับ
เออ พอแค่นั้นแหละมันออกบ่อย พี่น้อง ครับลมมาแห้งครับหาที่รถมาบัง เราอยู่ในที่โล่งนะครับพี่น้องเขาต้องหาหน้าบังลมครับเอารถมาจอดกันเป็นแนวครับเพราะว่าเขาอยู่ในที่ลมครับ เราอยู่ในที่โล่งนะครับ ครับลมแห้งมาแห้งครับสติจะสั้นครับพี่น้อง อันตรายนะครับ โอ้พี่น้องโอ้ทั้งเพิ่งตีกวางแล้วครับ โอ้ ตีกวางแล้วตีกวางแล้วโอ้แดดเปรียงเปียงเลยครับตีกวางมือมั่มมือมั่มเลยครับทั้งเพิ่งแห่กันแล้วครับกำลังแห่ครับ ตีกวางแล้ว อันนี้ทีมงานแก๊งสบู่แห้งนะครับพี่น้องทั้งยาวดีครับ
แว่นตาดำครับแว่นตาดำ
อ๋อแก๊งสบู่แห้งแล้วว่าแก๊งแว่นตาดำนะครับสบู่แห้งพยังเตียบ้านบ้าบ่เทียครับบ่ถึงน้ำ
เอ็มร้อยห้าสิบแก๊งเอ็มร้อยห้าสิบครับ เก่งเอ็มร้อยห้าสิบครับ มักสาวเอ็มร้อยห้าสิบครับ
อ๋อแดดพี่น้องทั้งแดดทั้งลม หาแดดบ่ลมเนี่ยโอ้โหเป็นจะอยู่แท้ๆครับพี่น้อง ดีครับมีลมด้วยนะครับ ด้านหลังเราก็กำลังปูเสื้อปูสาดปู เอฟซีมาปูสาดแล้วครับสองคนครับ กำลังกางเต็นท์ครับ กางเต็นท์ ขอบคุณครับพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณทุกการรับชม ชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องกดติดตามกด subscribe กระดิ่งกด subscribe ให้กำลังใจกันครับ วันนี้เราอยู่ที่ตลาดเจริญศรีนะครับอำเภอวารินชำราบนะครับ อุบลราชธานี ครับพี่น้อง อย่าลืมมาให้กำลังใจครับที่สถานที่สะดวกครับพี่น้อง ที่จอดรถจอดล่าสะดวกสบายครับเอา ขอบคุณทุกกำลังใจครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า